สวัสดีครับ
あなた、いつも私に。
มันแจกของเหรอ ไม่มี มาดูฝ่าย มาดูกาชากันบ้าง มันมากี่ตัว อันนี้คงต้องเอาไปก่อน แล้วแพ็กเกจอาวุธล่ะ ไหนวะ อันนี้เหรอ โอเค การันตีหกสิบ เปิดดีไหมวะ เดี๋ยวผมจะเปิดตอนที่มันใกล้ได้นะครับ เพราะว่ามันการันตีหก หกสิบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ดูความเกลือไว้นะครับ ผมเปิดจากอันนี้อะ สงสัยตู้นี้มันกำหนดไว้อย่างนี้อยู่แล้วเนาะ อืม
責任。どんなに疲弊しても仕事を続けること。あなたが休まない限りずっとそばにいますから。うん、絶対にです。それが私の責任。
ไม่ไม่ อันนี้ไม่เอา ได้ละ <coughs> โอ้ ถือว่าเสียเยอะนะครับ ถือว่าหายหลายเพชรอยู่นะ หาย หายเยอะนะเพชรผมอะ เฮ้ย ได้เลยไหมอ่ะ ขอลองอ่ะ <laughs> อยากการันตีสามสิบเลย เออเฮียให้กูสักสิบโลสักครั้งได้ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห นานๆมีทีว่ะ โอ้ย ได้สี โอเค บทจะดีก็ดีครับ บทจะดีก็ดีชิบหาย ไม่รู้มันแนะนำปลานี้ไหม ซื้อมาก่อน เอาไว้ก่อนแล้วกันนะมุกนี้ เดี๋ยวผมขออัพอะไรเรียบร้อยก่อนนะ โอเค พร้อมปากแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก เอาดูดูท่าโพสก่อนเนาะ ท่าโพสก่อน มันต้องทำยังไงไว้พวกนี้ อันนี้ชุด เอาเต็มเลยนะครับตัวนี้นะ เอาเต็มเหมือนกัน ตัวตัวลูกรักใหม่ โอ้โห นี่ยาววะ อืม เดี๋ยวปวดแขนว่ะแป๊บนึง อันไหนคือชุดแรกวะ อันนี้เนาะ มันคล้ายๆกันนะดูไม่ออกเลย อันไหนชุดแรก อันไหนชุดหลัก นางชอบนั่งลงอ่ะ อืม นั่งเร็วด้วยนะ แอนิเมชันให้มานั่ง เฮ้ย อันนี้ดูดีกว่าเยอะนะ เออ มันยังใส่ถุงน่องถุงอะไรอยู่ ดีกว่าไม่ไม่ใส่อะไรเลย มันโชว์เกินนะบางที ชุดนี้ไฮไลท์เขา เราต้องเติมเงิน โอ้ โอเค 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 กูไม่ดูแล้ว อ๋อ ถุงน่องเพิ่มมาหนึ่ง โอเค โอเค อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยน น้องเลื่อย กับน้องไททัน โอเค ไปด่านทดสอบกันเลย
竜歌を了承に捧げ、夢に酔いしれましょう。
เอาแล้วเป็นอย่างนี้ไง ทุกคนเห็นไหมผมผมกดโจมตีใช่ไหม แต่มันค้าง แล้วมันเปลี่ยนแพทเทิร์นการเล่น เอาเนี้ย โอ้ยอีดแม่ แล้วมันก็แหลกชิบหายเลย เกมมันแดกพื้นที่กิน frame rate ชิบหายเลย <coughs> เอาดีๆดิเหี้ย
竜歌を了承に捧げ、夢に酔いしれましょう。
อืม ค้างหาพ่อตอนกูกดโจมตี
弦の調べは連綿と、方円は旋律に帰す。眉の緊縛、乱ると解く、轟音に散れ。強戦は霊獣す。強化を踏み砕く。残響に乗せてすべて滅びなさい。幕引きにて演目終了。こたびの演奏いかがでしたか？
รอบนี้ถือว่าดีหน่อย รอบเมื่อกี้แม่งค้างทีไปเลย มันไปเลยเว้ย โอ้
竜歌を了承に捧げ、夢に酔いしれましょう。弦の調べは連綿と。四面楚歌。眉の緊縛、乱ると解く、轟音に散れ。強戦は霊獣す。強化を踏み砕く。残響に乗せてすべて滅びなさい。
法縁は戦慄に帰す。四面楚歌、眉の緊縛、乱ルと解く、轟音に散れ。残響に乗せてすべて滅びなさい。幕引きにて演目終了。こたびの演奏いかがでしたか？
อีกยาวนานนะยาวนานไม่ต้องห่วง <laughs> มาแล้วบอสอวยศ
弦の調べは連綿、四面法縁は戦慄に帰す。法縁弦の調べは眉の緊縛、
บรรเลงมาเอสโซ
乱ルと解く、轟音に散れ。強化を踏み砕く。
เดี๋ยวมึงเจอนินจา นินจาแปดล้านทิศ นินจาแปดล้านทิศครับพี่น้อง โคตรโหด ฟันตาย
幕引きにて演目終了。こたびの演奏いかがでしたか？
ที่คาดผมเป็นอาวุธเนาะ ตายอย่างนี้ <laughs> โหดเกิน <coughs> นางเป็นตัวใหม่ใช่ไหมวะ นางเป็นตัวใหม่ตัวเก่าวะลืมเลย หน้าไม่คล้ายเท่าไหร่เลย
地球は人間。
機械体覚醒。
เฮ้ย
それ
เข้ามาทำหาอะไรล่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ
も一曲披露するわ。この心奏でる琵琶の音。指揮官、私の気持ちは伝わったかしら。
ดีดเพลงให้ฟังเลย
も
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ
機械体覚醒、
เฮ้ยออกไปดิ
それ
โอ้ย อย่า อย่าพึ่ง สียังไม่พร้อม <laughs> เอ่อ ต่อไปนี่ ขาเดียว
機械体覚醒、それは茨の道。でも指揮官、今はあなたの手を握れる。だからその未来に後悔はないわ。
ต่อไป ขาน่องคู่
どうしたの？ほら、落ち着いて。話してみてくれない？
นี่คือท่าโกรธแล้วเนี่ย สู้กับไอ้นี่แล้วกัน
皆と響
ตัวที่แนะนำก็เป็น ตัวนี้
行きましょう。
ตัวนี้
粛清の時間です。
มา ขอขั้นระหว่างเราก่อน ขั้นระหว่างเรา คลิปแม่งยาวแน่นอนคลิปนี้ <laughs> กูก็เจอออกมาเยอะเลย <coughs> มาเลย
理
โอ้ยเหี้ย
出戦開始。ダウン。遅すぎます。
มาแล้วเหรอ
共鳴の鶴音。秩序再建。敵の隙を作ります。弦の調べ、方円は戦慄に四面楚歌。眉の金箔、乱ルと解く。轟音に散れ。
เหี้ย
強化を踏み砕く。幕引きにて演目終了。こたびの演奏、いかがでしたか？
สงสัยเล่นง่ายเกิน มันแล้วแต่บางตัวมั้งอันนี้ ใช่ไหม อะไรวะ โอ้ คุณต้องเปลี่ยนทีใช่ไหม <laughs> เข้าที่เปลี่ยนทีใช่ไหม
皆と響き合
น่องเดียว โอเค ผมต้องเล่นทีเปลี่ยนทีอ่ะ แอโร่
行きましょう。
ไม่รู้ไหวไหม เราดูก่อนฐานนี้ เล่น เล่นยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่รู้จะไหวไหม
粛清の時間です。
คิดว่าได้อยู่ เอฟฟ้านาย
公演は戦慄に帰す。復調しなくちゃ。
อุ้ย โหดชิบหาย
理科、出勤開始。即戦即決しない。
อุ้ย
命令により、偽りを破壊。判決。弦の調べ公園は戦慄四面楚歌。復調しなくちゃ。
โอ้โหโอ้โห
眉の緊縛、乱ルと解く。轟音に散れ。強戦は霊強化残響に乗せてすべて滅びなさい。復調しなくちゃ。
สตันสตัน อุ้ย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 
理
เฮีย โคตรโหด
絶対に許しません。さあ、終焉の光を与えましょう。弱い敵です。弦の調べ公園は戦慄にキス。眉の緊縛、乱ルと解く。轟音に散れ。巧妙強化を踏み砕く。強戦は霊獣す。復調し
อุ้ย
残響に乗せてすべて滅びなさい。
โอ้ย
復調しなくちゃ。四面楚歌眉の緊縛、乱ルと解く。
มันคนละน้ำ
轟音に散れ。
คนละเหวคนละน้ำเลยเนี่ย
強戦は霊獣残響に乗せて
ตายดิ
すべて滅びなさい。
เอ้ย โอ้โหเหี้ย กูไม่ควรเล่นระดับนี้เลย
幕引きにて演目終了。
ไม่เอาแล้วไปแล้ว
こたびの演奏いかがでしたか？
เกือบเลี่ยงละเกือบเลี่ยงละ มันไม่ใช่หรอมันไม่ใช่หรอ เนี่ยไอเนี่ยไม่ควรเล่นระดับสามนะไปตัวนี้ อย่าเลย โอ้ย ถุงน่องที่สาม
皆と響き合い。
ไปลุยเลยสุดท้ายละ ต้องอะไรมากแล้ว สวัสดี
剣の調べは連綿と。隙だらけよ。
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
剣の調べ、締め公園、隙だらけよ。眉の金箔、乱ると解く。轟音に知れ。
มันจะเกินไปแล้วนะ ตัวประหลาดหืม
教戦は霊獣す。復調しなくちゃ。
อ๋อ อะไรวะ กูโดนอะไรเนี่ย โดนพัฒนาการ
風より解かれし力、我が刃の糧。この化け物を倒す。隙だらけよ。
เฮ้ย มันแปลงร่างแล้ว
挑戦は霊獣す。強化を残響に乗せて、すべて滅びなさい。復調しなくちゃ。公園は戦慄に帰す。公園は四面眉の金箔、乱ると解く。轟音に散れ。幕引きにて演目終了。こたびの演奏、いかがでしたか？
ถามว่าตัวนี้โหดไหม ไม่โหดนะ แค่นางน่าจะเป็นซับนะครับ เอามาซับมากกว่า
文字には均整美があるけれど、多くの人は型に沿った基準を求めるもの。一方、基準とされてきた機械は、その基準を檻とみなし、魂が欠けていると感じる。筆に心を込めれば、文字により躍動感が出るわ。腕と肩に力が入りすぎ。こうよ。もっとリラックスして。
ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ